เผาถ่านไว้ใช้เองครับท่านผู้ชม เป็นเตาเล็กครับ เตาขนาดเล็ก ตัวนี้เผามาแล้ว2รอบนะครับ ก็ได้ ครั้งละประมาณ2กระสอบนะครับ ใช้เวลาสั้นๆนะครับทำง่ายๆ ทีนี้ก็จะลอง รีวิวซ้ำอีกครั้งหนึ่ง ให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน นะครับ เป็นวิธีการที่ง่ายๆมาก นี่คือไม้ที่เราเตรียมไว้ที่จะเผานะครับ เป็นไม้ รวม ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกต้นยางพารานะครับ ทีนี้พา ท่านผู้ชมมาชมเกี่ยวกับความกว้างความยาวของเตา ว่ามีความกว้างความยาวขนาดไหน ดังที่ได้บอกแล้วครับท่านผู้ชม เตานี้เป็นเตาขนาดเล็กนะครับ มีความลึก ก็ ใช้ตลับเมตรวัดดู ประมาณ 40 เซนติเมตรนะครับ ลึก เวลาเรา เอาไม้ใส่ก็จะสูงขึ้นมาอีกประมาณ 10 เซนติเมตรก็ประมาณ 50 เซนติเมตรแล้วก็กลบด้วยดินนะครับ ทีนี้มาดูความกว้างของมัน ความกว้างของมันก็ 80 เซนติเมตรครับ 80 เซนติเมตร ความยาวก็ 100 พอดี 1 เมตรพอดี สรุปว่า 40 คูณ 80 คูณ 100 นะครับ ดูว่าจะได้ประมาณกี่กระสอบเมื่อเป็นถ่านออกมาแล้ว อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับขบวนการเผานะครับว่า ช่วงที่ เผาไหม้เราดูแล ดีขนาดไหนครับ เบื้องต้นนะครับเราก็เอาไม้หมอนลงไปนะครับ ไม้หมอนลงไป เพื่อให้มันมีช่องว่างสำหรับเวลาเผาก็จะมีอากาศ ระบายได้ง่ายนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำฟืนลงนะครับ โอเคครับไปดูกันเลยครับ ในเบื้องต้นเราก็ใช้ไม้ขนาดเล็กลงก่อนครับท่านผู้ชม ว่าไม้ขนาดเล็กมันจะเผาไหม้ได้ง่าย ถ้าเอาไม้ท่อน ใหญ่ลงข้างล่างนี่ ปัญหาก็คือมันจะเผาไหม้ไม่หมด มันจะเป็นส้นถ่าน เป็นหัวถ่าน ใช้ไม้ขนาดเล็กลงไปก่อน ครับเมื่อกี้ลืมบอกท่านผู้ชมนะครับว่า มีการเจาะรูอย่างไรบ้างนะครับ เตาตัวนี้นะครับเจาะรูอยู่2แห่งก็คือตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรูสำหรับจุดไฟนะครับ เวลาไฟติดก็จะเป็นช่องอากาศที่เข้าไปหล่อเลี้ยงเพื่อให้เกิดการเผาไหม้นะครับ ขุดลงถึงด้านล่างเลยครับ แล้วก็จะจุดไฟตรงนี้ และอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือ อยู่ใต้ท่อนะครับ ใต้ท่อลงไป ก็จะเป็นโพรงขึ้นไปบนท่อนะครับ ตัวนี้ผมใช้ท่อใยหิน 4 นิ้วนะครับ เป็นตัวนำควันขึ้นไปข้างบน มีแค่2จุดนะครับ 2 จุดเท่านั้นเองสำหรับการเจาะรูนะครับ เอาไม้ลงเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็พอดีพอดีกับเตานะครับ ไม่แน่นจนเกินไป ขั้นตอนต่อไปก็คือจะเอาฟางเอาหญ้าลงกลบ แล้วก็ ปิดด้วย สังกะสีเก่า แล้วก็ใช้ดินกลบก่อนที่เราจะจุดไฟครับ ไปดูกันเลยครับ